น้องเป็ดไม่มีประโยชน์จริงหรอ พี่ Mouth Min จะมาบอกถึงสถานการณ์ที่เราสามารถใช้ทักษะของน้องเป็ดได้อย่างเต็มที่ จะเป็นสถานการณ์ไหนก็ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ตอนแรกพี่มินก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะใช้ประโยชน์ของน้องเป็ดได้อย่างไรเนาะ จนกระทั่งพี่มินมาเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ ทำให้รู้ว่าข้อดีของการนั่งยองก็คือ ความเงียบ คือเวลาเราเคลื่อนที่ขณะนั่งยองเนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเห็นพี่มินไหมเนี่ย ใจเต้นมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่เห็นพี่ค่ะทุกคน เว้ย บอกแล้วว่าให้ใช้แว่นออฟตัสจะได้มองเห็นศัตรูชัดๆ นี่นายยังใช้แว่นแบบเดิมอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นก่อน เรามีของดีมาแนะนำ แว่นตาออฟตัส แว่นตาที่เหมาะกับสายเกมเมอร์โดยเฉพาะ หากคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเป็นเวลานานๆ นั่งทำงานหน้าคอมทั้งวัน หรือจะต้องตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์ แว่นตาออฟตัสรุ่นซีโร่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้ว แล้วมันต่างกับแว่นตาอันเก่าของฉันยังไงอะ อ่ะ ลองเอาไปถือ เฮ้ย ทำไมมันเบาแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าแว่นตาออฟตัสรุ่นซีโร่เนี่ยมีขาแว่นที่บางที่สุดในโลก จึงทำให้มีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นและทนทาน จะงอจะพับหรือเผลอนั่งทับเนี่ยขาแว่นก็ไม่หัก เยี่ยมเลย แบบนี้ต่อให้ทำตกพื้นบ่อยๆ ก็ไม่เป็นอะไรแล้ว แถมเลนน่ะยังเป็นเลนของ Retina X Amber ที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าที่มาจากจอคอม จอโทรศัพท์ รวมถึงจอแท็บเล็ต ซึ่งหากเราได้รับแสงสีฟ้าเป็นเวลานาน จะส่งผลเสียต่อดวงตาได้ เลนตัวนี้จะช่วยป้องกันดวงตาของเรา แถมยังลดการสะท้อนของแสงช่วยให้สบายตามากยิ่งขึ้น ใช้งานหนักแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจเลย โหสุดยอด แว่นดีๆ แบบนี้เนี่ยจะหาซื้อได้จากที่ไหน หากสนใจสอบถามข้อมูลหรือต้องการจะสั่งซื้อก็ไปที่เว็บไซต์ facebook.com/optus สามารถสั่งตัดตามค่าสายตาได้ด้วยนะ นอกจากนี้หากใช้โค้ด Mouth Min ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษถึง 100 บาทเลยทีเดียว สายเกมเมอร์หลงรัก สายนักเรียนหลงไหล สายทำงานประทับใจ ต้องใช้แว่นออฟตัส นอกจากจะใช้แว่นตาออฟตัสแล้วเนี่ย ครั้งนี้เราต้องพึ่งความสามารถของน้องเป็ดนะคะ ซึ่งน้องมาในกิจกรรม Top Up ครั้งก่อนเนาะ ถ้าหากใครเติมไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็เอามาขายนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่พี่เห็นเนี่ย ก็ตกหลุมรักทันทีเลย คือน้องน่ารักมากค่ะ แล้วมาพร้อมกับความสามารถเพิ่มความเร็วขณะนั่งยองตั้งแต่ 30% 40% จนถึง 60% นะคะ เพราะฉะนั้นพี่มินก็จะทำการอัพเลเวลน้องเลยอุ้ยขนาดท่ากินยังน่ารักเลยค่ะ พี่มินจะอัพให้ถึงเลเวล 5 หรือความสามารถเลเวล 2 นะคะ เนื่องจากอาหารหมาของพี่ไม่พอนั่นเองค่ะ ไปทดสอบความสามารถของน้องที่ 40% กันนะคะ ฝั่งซ้ายนี่ก็คือจะมีน้องเป็ดนะคะ ดูสิเดินผ่านกล่องสีฟ้าไปแล้วนะคะ จริงๆน้องเขาชื่อว่าบีนนี่เนาะ ครั้งก่อนพี่อ่านว่าบันนี่ค่ะ และฝั่งขวาก็เพิ่งถึงเส้นชัยนะคะ ซึ่งห่างกันทั้งหมด 3 วินาที แสดงว่าถ้าหากน้องเป็ดเลเวลสูงสุดเนี่ยอาจจะเร็วเท่ากับเดินปกติเลยนะเนี่ย ครั้งนี้เรามาลองแบบเดินยองเดินยองกันบ้างนะคะ มันจะทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้นค่ะ และห่างกันทั้งหมด 2 วินาทีโดยประมาณนะคะ ต่อมาเราจะลองใช้การย่อแล้วกดยิงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวไก่เนี่ยอาจยากมากๆค่ะ เคลื่อนที่ช้ามาก เลยโดนยิงหลายรอบเลยเนาะ ครั้งนี้ได้แล้วค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะมีเป็ดนะ เรามาดูกันว่าฝั่งไหนจะถึงเส้นชัยก่อนกัน ซึ่งฝั่งที่มีเป็ดนะคะ เห็นได้ว่าเขาเคลื่อนที่ไวกว่าจริงๆเนาะ เอาล่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ตัวไก่ยังไม่ถึงเลย โอ้โห กว่าจะเข้าเส้นชัยนะคะ ห่างกันประมาณ 12.5 วินาทีในเลเวลที่ 40% เท่านั้นนะเนี่ย ส่วนการคลานนั้นจะไม่มีผลกับทักษะของน้องเป็ดนะคะ skill ของน้องไม่ขึ้นค่ะ แล้วถ้าหากเราเอาทักษะของน้องเป็ดไปบวกกับตัวละครล่ะ มาเริ่มกันที่หงอคงค่ะ ตอนแรกพี่มินคิดว่าพอแปลงร่างแล้วเดินเนี่ย ทักษะน้องจะมีผลที่ไหนได้ ไม่มีผลนะคะกับหงอคง
Okay.
แต่ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ย ต้องไปจับคู่กับ DB ค่ะ ที่ความสามารถเขาจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ขณะตอนยิงอยู่เนาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพอมี DB ด้วยแล้วเนี่ย ถึงเส้นชัยก่อนนะคะ มากกว่าที่มีแค่เป็ดอย่างเดียวถึง 3 วินาทีเลย มาทดสอบการเคลื่อนที่ด้านข้างบ้างนะคะ ฝั่งซ้ายคือมีทั้งเป็ดมีทั้ง DB ส่วนฝั่งขวาคือไม่มีอะไรเลยนะคะ ปรากฏว่าถึงเร็วกว่าเห็นเห็นเลยนะเนี่ย โอ้โห เร็วกว่าถึง 3.2 วินาที แล้วแบบนี้น้องเป็ดมีประโยชน์ตอนไหนล่ะ ก็ตอนที่นั่งยองไง ล้อเล่นนะคะ ต่อจากนี้พี่มินจะมาบอกถึง 10 สถานการณ์ที่ทักษะของน้องเป็ดมีประโยชน์นะคะ จากเท่าที่ฟังเนี่ยมีศัตรูอยู่ด้านล่างนะคะ เขาไม่กดยองเลยทำให้พี่มินน่ะ รู้ตำแหน่งว่าเขาอยู่ตรงไหน เนี่ยแหละค่ะ ประโยชน์ของการยองเนาะ นั่นก็คือวิธีแอบใช้ระเบิดสูตรนั่นเองค่ะ การยองเนี่ยจะทำให้ศัตรูไม่รู้นะคะว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน ในขณะที่ถ้าศัตรูไม่ยองเนี่ย เราก็รู้ตำแหน่งของเขาทันที เฮ้ยเจ้าปะเฮ้ยเฮ้ยด้านขวามาแล้ว โอ้โห กระโดดลงบนรถ เดี๋ยวขึ้นไปทำอะไรบนนั้น พ่อสไปเดอร์แมนเหรอ เรียบร้อย อย่างที่สองคือสายลอบกัดหรือแอบชาร์จแบบเงียบๆนะคะ ซึ่งพี่มินน่ะอยู่ทางด้านบน พี่มินก็เลยต้องกดยองบ่อยๆนั่นเองค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ อันนี้เหมือนเห็นเวบๆว่าแล้วเชียว นี่การยองจะทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวนะคะว่าเราเข้ามาใกล้แล้วอย่างที่3ก็คือ snap ยิงนะคะหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งยิงนั่นเองเหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนะโอ้โหจังหวะนี้ขออ้อมหน่อยแล้วกันจริงๆเราจะใช้เป็ดเพื่อกลบเสียงเราก็ได้นะแต่มาขนาดนี้ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ หรือในบางกรณีนะคะที่เราจำเป็นต้องซ้ำศพศัตรูในที่โล่งเนี่ยเราก็ควรจะกดยองไว้เพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งยิงเรายากค่ะซึ่งทักษะของน้องเป็ดและ DB เนี่ยมีประโยชน์ที่สุดก็คือการ snap เข้าข้างแบบนี้ค่ะเวลาเรายิงปุ๊บเคลื่อนยิงปุ๊บเคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้ศัตรูยิงเราได้นะ โอ้โหนี่ขนาดยิงไม่ได้นะเนี่ย เหตุการณ์ที่4ก็คือชุบเพื่อนในตำแหน่งที่ชุบได้ยากค่ะพี่มินแปะ ice wall ก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปชุบเขาค่ะหรือในกรณีที่ศัตรูนะคะยิงกดอยู่ทางด้านบนแล้วพี่มินเนี่ยต้องเข้าไปชุบเพื่อนเนาะให้เพื่อนอยู่ในที่กำบังแล้วเราค่อยๆกดยองเข้าไปหาเขาค่ะเราก็จะถึงตัวเพื่อนได้ไวขึ้น อย่างที่5ก็คือการเล่นบนหลังคานะคะหรือตำแหน่งที่สูงกว่านั่นเองจะทำให้เราเนี่ยเห็นศัตรูได้ง่ายนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาเราอยู่บนหลังคาเราต้องกดยองเข้าไว้ค่ะไม่งั้นหัวโยกแน่ๆหรือไม่ก็บริเวณที่โรงสีนะคะตรงเนินตรงนี้เนี่ยเราควรจะยิงแล้วย่อยิงแล้วย่อไปเรื่อยๆและมันจะดีมากเลยค่ะถ้าหากเราเอาทักษะของ DB มาใช้ด้วยเนี่ยอยากจะบอกว่า snap ยิงแบบเพลินๆเลยอะ อีกทีอ่ะซ้ำอ่ะอีกที หรือในกรณีที่เราอยู่บนหลังคาที่ค่อนข้างสูงชันนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องกดยองค่ะไม่ใช่ยืนหัวโดหัวเด่นะไม่งั้นจะเป็นเหมือนคนนี้ค่ะ เขามีให้กดยองก็ยองสิ สถานการณ์ที่6ก็คือเล่นบนป้อมหรือเขิบที่มีกำแพงเตี้ยๆอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฝั่งนั้นทำให้พี่มินลุกขึ้นยืนไม่ได้แล้วมีคนกำลังจะชาร์จพี่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ระเบิดไป บอกแล้วให้ยองมา ดูในสถานการณ์ที่เราแคมป์อยู่บนป้อมนะคะมีคนขึ้นมาชาร์จค่ะจังหวะนี้น้องเป็ดจะทำให้ snap ยิงได้ไวขึ้นเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาน้องเป็ดมาก็จะลนๆหน่อยละ หรือในตอนที่เราจำเป็นต้องยืนขึ้นมายิงบนป้อมนะคะยืนพักหนึ่งแล้วเราก็ต้องกดยองแล้วนะ ป้องกันหัวไว้ นอกจากนี้เรายังขึ้นชาร์จป้อมโดยการย่องก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัวแต่ตอนนี้ ไหนๆก็รู้แล้วยิงซะเลย อย่างที่7สายแคมป์หรือพวกชอบสังเกตการเนี่ยจะถูกใจน้องเป็ดมากๆค่ะเฮ้ยตรงนั้นอะไรอย่าโดดพ่อแม่ให้อภัยแล้วนี่แน่บอกแล้วอย่าคิดสั้น การเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ศัตรูล็อกตัวของเราได้ยากขึ้นด้วยนะคะแบบนี้เห็นชัดเลยสถานการณ์ที่8ค่ะการฟาร์มของหรือเก็บของค่ะไม่มั่นใจว่าพี่มินเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่พี่ค่อนข้างระมัดระวังตัวค่ะการที่เราวิ่งแล้วยองไปด้วยเนี่ยทำให้ศัตรูยิงหัวเรายากขึ้นนั่นเอง หรือจะเป็นในตอนที่เราค่อยๆย่องไปแลกของในตู้แลกของอัตโนมัติ หรือจะเป็นกล่องสีเหลืองมรณะอันนี้ก็ได้นะ เหตุการณ์ที่ 9 ก็คือจะทำให้เราหลบได้ทันนั่นเอง ฝั่งขวาเนี่ยยิงมาจากตรงสะพานนะคะ พี่ใช้จังหวะฮึบ ขึ้นป้อมยองทันพอดีค่ะ โอ้โห ถ้าหากเคลื่อนที่ช้าเนี่ยอาจจะไม่ทันการเนาะ หรือในกรณีนี้ตรงนั้นมีคนอยู่ในห้องน้ำค่ะทุกคน หลบหลังหินได้พอดีเลย โอ้โห เธอจะมาทำกับดักที่เราเคยทำใช่ไหมล่ะ ไม่เนียนนะ ไปดูใหม่เลย 10 ค่ะ ชาร์จศัตรูที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่านั่นเอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราควรจะกดยองด้วยนะคะ เพื่อให้ศัตรูเล็งหัวของเราได้ยากเวลาเราอยู่ต่ำกว่านะ หรือในกรณีที่เราต้องขึ้นไปชาร์จคนที่เขาอยู่บนเนินที่สูงกว่าเราพอเรากาง ice wall ปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบเข้าใกล้เลยค่ะ แล้วก็อย่ากาง ice wall ไกลตัวเกินไป มันก็จะวิ่งไม่ทันนะ เราไปดูคอมโบตัวเบาโดย DB ดาชา เคลลี่ โคโน่ แล้วก็น้องเป็ดค่ะ เดี๋ยวพี่มินจะสาธิตให้ดู แม่นาง ว้าวเลยแม่นาง จะเห็นได้ว่าช่องทักษะของพี่มินเนี่ยใช้ครบทั้งหมดเลยนะคะ จังหวะนี้แหละ เราต้องกดซ้ำสดแล้วก็ยองไปด้วยนะคะ หลังจากที่พี่มินนะคะ ลองใช้ทักษะคอมโบนี้เนี่ย รู้สึกแบบตัวมันเบาๆอะค่ะ โอ้โห กระโดดนี่ยังกะอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะมันเคลื่อนที่ได้ไวมาก เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ยังพูดไม่จบเลย เข้ามาอย่างนี้ได้ยังไง เจอซ้ำไปดิ อุ้ย โอ้โห พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำค่ะ จังหวะนี้ อยู่ตรงนี้ โอ้โห สังเกตนะคะ พวกเราเนี่ยจะทั้งยิงแล้วก็เคลื่อนไหวเนี่ยบ่อยมากๆ แล้วดาชาก็ช่วยทำให้เป้าเนี่ยแม่นขึ้นด้วยเนาะ อย่างโกงเลยทักษะคอมโบนี้ นอกจากจะเคลื่อนที่ไวแล้ว เป้ายังล็อกอีก DB ก็ล็อกนะ โอ้โห ล็อกมากค่ะ โอเค ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้ย จังหวะนี้ ขอมาชุบก่อน เผื่อให้เขายิงหัวจนได้ค่ะทุกคน อุ๊ย ไม่ปงไม่ปั๊มมาแล้ว มีคนมาชาร์จเพื่อน นี่เป็นไงล่ะ เจอการสแนปยิงเข้าไป คือเราไม่จำเป็นต้องกดยองตลอดเวลานะคะ ก็เล่นปกตินั่นแหละ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ ตรงนั้นเป็นหงอคง โอ้โห เพื่อนได้คิวไปแล้วค่ะ โดยสรุปแล้วเนี่ย พี่มินชอบคอมโบตัวเบานี้มากๆเลยค่ะ ยิ่งมีน้องเป็ดเนี่ย ยิ่งทำให้คอมโบนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น พี่คิดว่าน้องเป็ดมีประโยชน์หลายสถานการณ์มากนะคะ จาก 10 เหตุการณ์ที่พี่มินยกตัวอย่างมาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่